25จะวิ่งได้อยู่100เดียว
อืม
โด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 
ถึง 105 ประมาณนี้
ไป
105กูลองที่กู test มา
แต่
กิน R 100 125ดีพุ่ง
อัตราเร่งมันดีกว่าไง
ขับดีขับดี กูยังว่าขับดีเลยไม่งั้นกูไม่แนะนำ
150 ดีเลย
ประหยัดน้ำมันอยู่นะมันไม่ใช่ไม่ประหยัดนะเวสป้า เดี๋ยวอย่างเดียว service มันแพง
ทำไมกูรู้สึกว่าแดด
service มันแพงก็เป็นตัว150ไง ตกประมาณ30โลลิตรหรือเปล่า
ลงกับมันเหรอลงกับมันเลยเหรอ
30 กว่าๆไม่ไปลงข้างบนไปลงข้างบนไปลงข้างบน
โอ้ไม่ลงนี่แหละลงนี่แหละเอาแม่งเลย
ลงข้างบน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 
โอเคโอเคโอเคกูว่ามึงใจร้อนว่ะเดี๋ยวได้นอนวัด
เยอะนะมึง เยอะนะ เยอะนะเยอะนะหลุย
โอเค กูลงก็ลงกูไปบ้านไปลุยเลย ไอสัตว์กูมีกระทะกูมีแต่กระทะ
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
ทำอะไรทักอย่างเปิดให้หน่อย จะลงไปเอาปืน
โอ้ปืนเยอะมาก
กูถือกระทะอยู่เอามาสักกระบอก
เอาไปเลย
ตัวแล้วกันเดี๋ยวพร้อมเลยตัวหอนจัดไปแล้วหนึ่ง ตัวสีมา มันอยู่ไหน
มีแอร์บอลนะ
ขยับขยับ ติดติด บ้านข้างผม
บ้านนี้
น็อก ยัดเลยยัดเลย
ตัวไหนน็อกตัวไหนน็อกตัวไหนน็อก
บ้านนี้บ้านนี้นี่
บ้านนี้น็อกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้มันมีเพื่อนนะเพื่อนมันเล็งกูอยู่
ตรงไหนตรงไหน โอ้ยยิงอยู่ไหนวะ สวย
ข้ามไม่ได้เพื่อนข้ามไม่ได้
เดี๋ยว มันก็ข้ามมาไม่ได้เหมือนกัน
มีบ้านหนึ่งตัวได้ยินเสียง ตายหมด
หมด วายควาย
เฮ้ยเฮ้ยเมคาโคตรเอาอ่ะ เข้ามาแล้วไง
เฮ้ยมีบ้านนั้นหนึ่งตัว วิ่งวิ่งบ้านนี้วิ่งบ้านนี้วิ่งบ้านแดงมาฟ้ามาฟ้ามาฟ้าหนึ่งตัว
เห็นแล้วเว้ยวิ่งหนีวิ่งหนีมันวิ่งหนีเอามันเอามัน ไปแล้วไปแล้ว วิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งไปไหนอะ
ไปไกลแล้ววิ่งไปไกลแล้ววิ่งไปแล้ว
แล้วข้างหลังล่ะ ข้างหลังไม่เคลียร์กันเหรอ
เอามาก่อนดิ
เอ้ยนี่
ก่อนมันจะจิ้มหลังเรา
โอ้โหเยเดส
ตรงไหนเพื่อน
อ้าวมันน็อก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 กูชุบกูได้ มันโดนฝั่งนู้นยิง เรียบร้อย
ยังไม่น็อกอยู่ไหน
เอา มันอยู่ตรงนั้นแหละอยู่กับมึงนั่นแหละ อยู่กับมึงเลยเห็นไหม
โอ้โหเต็มหัว
ข้างบนอยู่ข้างบน
ฝากด้วยละกัน
ตายตายตาย
เฉย
เดี๋ยวตายตายตายกลัวตาย
ไปชุบเลยไปชุบเลยไปชุบเลย เพราะว่ามันมีคนยิงกันอยู่เนอะ
นั้นเก็บของกูไปด้วยเลย
เออเก็บไปหมดเลย
เก็บของกูไป
ของกูมีคูณแปดอยู่นะ
เก็บไปให้หมดเลย กูไม่มีอะไรเลยเอาไปเลย
ศพกูมีคูณแปดอยู่ เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะถ้า
เก็บอะไรไม่ได้เลย
น้ำมันน่ะน้ำมันน่ะ
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
อย่าไปยิงมันเลย อย่าไปยิงมันเลย
เอ้ย
ชุบดีกว่า ไปวิ่งเอาเขาถือเขาสวน
ว่าน้ำมันจะมาหาเราปะ
มามามาเรารีบไปนี่เลยเนี่ย ไปยืนสตาฟอยู่นี่เลย
เตรียมหามา
รีบออกไปเลยนะเดี๋ยวมันก็มารู้ว่าชุบมันแล้ว คนเหลือน้อย
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีปะ
คงเก็บตังค์ซื้อปืนยังวะเพื่อน
กำลังเก็บเพื่อน
ของเมียเลย
ก๊อก
ยืมเมียยืมเมีย
ก๊อก19
เอาทำเหี้ยอะไรก๊อก19เนี่ย
เอา กูอยากได้ก๊อก19
มึงลองจับยังก๊อก17อ่ะ
จับของไอทีแล้วมันใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้
มันใหญ่จริง
มันไม่ได้ใหญ่หรอกมันแค่หน้ามันยาวเฉย
มันใหญ่ด้ามก็ใหญ่มันเหลือจากมือ ก็ว่า19มันโอเคมันพอดีมือกระชับ เข้าง่ายชักง่ายออกง่าย
ก็ยังงงว่ามึงมีของหลวงอยู่แล้วมึงจะซื้อทำไมถ้า19
เอาก็จะซื้อเนี่ยซื้อเฉยๆ
โอ้
ยังได้เป็นคนตัวเอง
ก็เพื่อนอยากได้
ก็ถูก
ไม่ถ้าจะเอาก็เอารุ่นอื่นไงมันจะได้แบบ ไม่อันนี้
กูยิง19กูยังได้คะแนนเยอะกว่าไอ้ทีมที่ยิง17เลย
เอาไม่มีใครเก็บคูณแปดในศพทางนี้มา
แล้วทางโน้นนะ
ใช่แล้วผมวิ่งมาชุบก่อน
อ้าว
ไม่รู้ไม่ได้เก็บมาไม่เป็นไรหรอก
เราไปลงนี่ไหมเพื่อน
เราลงประมาณนั้นแหละนี่มีคนชุบไม่ทันละ
เชี่ยมีคน
ดูอะไร ไหนคนอยู่ไหน
หนึ่งคนในบ้าน
บ้านไหน
บ้านนี้หนึ่งคนเพิ่งวิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวกูโดดลง
ยัดมาเลย มาเลยนั่น็เห็นมันหัวมันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
ก จะให้ยับเลยนะ กูรู้เลิกใจร้อนอะไรเนี่ย ใจร้อนหลายทีแล้วไม่ได้ยิงไม่ได้เล่น
กูมาลงนี่แหละกูจะใส่มันเลย
มีตัวเดียวปะ เป็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียวอะ บันแดงอะ
ไม่เข้าลงเพื่อนเลยดีกว่าเลย ไม่มีของก็ลงไปยำเลย จะต่อยมันเดี๋ยวก็ตาย กินเข้าประทานแล้วไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหแม่งพีกรอเลย
กี่ตัวกี่ตัว
กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวบ้านไหนมันอยู่บ้านไหน
บ้านนี้แหละบ้านแรกมุมซ้ายเลย
เอ้าไม่ได้อยู่บ้านแดงเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่ซ้ายไม่บ้านนี้แหละ
มันมาแล้วเหรอ
บ้านไหนมาร์กหน่อย
บ้านฟ้า
เออก็บ้านแดง
ไหนว่าบ้านฟ้า
นี่ขยับมาจากบ้าน
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
นั่นแหละ
นี่มันอยู่หน้าบ้านมันเปิดประตูไปเจอเลยไหมคะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว แต่มันน็อกนะ
ไปชุบไปชุบไปชุบ
อ่ะมีของมีคนแปะในนั้นด้วย เฮ้ย
มีคนดึงข้างหลัง
สงสัยเพื่อนมันดึงปะ มีรถปะจะไปชุบ
ดัน
มาหน่อย
กลับเลย
ดันกลับเหรอ ทางโล่งนะมึงดันกลับอะ
ตกมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
เอามาถ้าจะดันกลับก็คือดันต้องกลับดันกลับตอนนี้นะ ไม่งั้นไม่มีทางนะ
ก็ไปดิไปดิ
โอ้ย ผมมาคูณหก
ดันกลับไปชุบเลยเอาบูชิปยังมีแล้ว
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวไป เอาบูชิปนัดยัง
มาแล้วมาแล้ว เก็บสโมกก่อน
ไหนบูชิปอ่ะเอามาดิ
อยู่กู
กูดันมาแล้ว
มันน่าจะเอ้ยมี airdrop อยู่ข้างหน้าหลุยเนี่ย
ไหนอะ
กำลังหล่นอยู่บนหัวมึงกับเพื่อน
โอ้โหกูเก็บก่อนแล้วกัน กูวิ่งไป
เอาบูชิปมาดิ
กูอาจจะตายก็ได้
เพื่อนมันน่าจะโดดลงป่ะเมื่อกี้มีเกิด
กูรอกูที่อยู่
มีคนไหม
ไม่เห็น
โอ้ลักซี่สวยเลย
ไม่เห็นวะ
เราไม่เห็นมันเงียบเงียบเลย
รถมาซ้ายพี่ลุย
มันอยู่แถวนี้แหละ
มาแล้ว มาเวียดอก
โดนยิงไม่โดนยิง ปล่อยมันไป
มายังเนี่ยจะได้ดึง
โอ้
เนี่ยกูอยู่นี่เนี่ย
มันในเมคา
อยู่กูเนี่ย
ดูกับใคร
อยู่กับกูเนี่ยอยู่กูอยู่
แล้วมึงไม่ไปดึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเพิ่งมีคนดึงไปนะเมื่อกี้เนี่ย
กูหามันอยู่เนี่ยกูวิ่งหรือหามันอยู่
มึงไม่ต้องไปวิ่งหรือมึงวิ่งมาอย่างนี้เลย
เฮ้ยไอ้หลุยจัดให้แล้ว
ไม่ต้องเล่น
เหลือในบ้านอีกนะ
ไปเลยชิ่งเลยเพื่อน
ไหมครับภารกิจเราเสร็จสิ้นละ
เหลืออีก
ดุเกิน
ลัมโบอะ
อะไรนะ
ลัมโบลัมโบ
ลัมโบเลยเนี่ย
ใช่ มันเหลือสองตี้อ่ะมันยังยิงกันอยู่มันยังดูเชิงกันอยู่ มายัดมันไหม
มึงยัดแบบวิ่งอะนะ
เฮ้ยใครยิง
ยัดอีกแล้วเหรอ
บนเขายิงกูอะ
เอาเลยเขา
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆตรงนี้บอกว่าวะ
ไม่รู้ว่า
เอาหน้ากูเลยเหรอ
เห็นไหมนะ
แต่มันกำลังบินมาดู มีรถจอดมี ตรงนี้เลย
กี่ตัว
ยังไม่เห็นโอ้รถมาอีกแล้วเต็มที่ครบที่ รถสามคันอะ
เอ๊ะกูไม่เดินนะกูยังไม่เดินนะ
มีรถสามคันอะ รถขี่ไปแล้วรถขี่ไปหาพี่แล้ว
เออรอปาดรอปาด
เจอ
โอ้ยแล้วมึงมาทำไมเสียงตอนนั้น เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้
มันขี่มาหาผมวะ
เฮ้ยมีรถหลังมา เข้าบ้านนี้
มาหาผมจิ้มผมเฉย
วิ่งไปนี่เต็มรถสองคัน
มันจิ้มผม
ตรงไหนนะตรงไหนมันอยู่ไหน
นี่ตัวเดียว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 
เนี่ยกูเราวิ่งกลับ
พี่มันมาเอาผมแล้วไอที่อันนั้นแหละ ชิบหายละ
ไม่โดน
แต่ไม่อยู่ตรงไหนนะ
มาฝั่งนี้ละ
นี่
ผมยังลงไม่ได้เลยตอนนี้
โอ้ยไม่แตกไอ้เหี้ย
ไม่น็อกปะ
เอายัด
ไปแล้วรีบเข้าเลยเดี๋ยวหลังมาก่อนเดี๋ยวหลังมาก่อน
ยัดเลย
นัดอยู่ข้างบนไว้นัดอยู่นั่นแหละ
ทะลึ่งทะลึ่ง มันเจ็บอะโดนลักซี่กูไปเม็ดหนึ่ง
มันอยู่ตรงไหนนัด
ยังไม่รู้ตอนนี้มันหมด
อยู่มันมาสโมกมาสโมก
เดี๋ยวพี่โยนระเบิด
เอ้ยชิบหายแล้วตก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 
นัด
เฮ้ยอยู่บนบ้าน
ระวังระเบิดกูนัด
เอามาดิบนบ้านบนบ้าน โว้โว้ มันซ้ำเลยบนบ้านเลยขึ้นเลย
พี่โยนระเบิดที่ชั้นสอง
โอ้
โอ้
บอด
โดนแฟดตัวเอง บอดดิผมดิบอดเต็มเต็มเลย
เออทะลึ่ง
ตาย
สวย
ไป ทุบกันคนละครั้งนะมึงเอ้ย
ด้านหลังมีอีกด้านหลังมีอีก
โอ้โหวงข้ามลงล่าง
แล้วกูแฟดอย่างแม่น
ไปเก็บของนัดไปเก็บของทางนี้เลย
บอด
สลับตัว
แต่ละตัว โอเคเดี๋ยวกูกลับไปดึงเพื่อนโอ้มันตีด
เก็บคน ไม่มีเสียงรถมา
นัดไปเก็บของนัด
โอเคเสียงรถไป
มันน่าจะไม่มาหรอกมันน่าจะเข้าวงอะเพราะว่าวงต้องข้าม
มีรถมันอยู่
มาแล้ว
ลัมโบลัมโบ
ขี่ชนผมแน่นอน
เอาบังบังเอาบังบัง
นัดบังเป้า มันจอดไหมหรือไปต่อ
ไปเลยไปเลย
มาเดี๋ยวจะไปดึงปะเดี๋ยวพาไปดึงมา
แข่งไป
เอาบูชิปมา
นัดเก็บ
มาลักซี่กับผม
บูชิปกับใคร
เอาไป ไปเลยจ้าไปเลยไปเลยไปเลย
รถมันมีอยู่มันวิ่งขึ้นเขาไปเลย
ไปเลย
มันมีรถอยู่
จะหาวิธีไป
ประเด็นคือเราจะข้ามยังไงก่อน
จะลง
เฟิร์สระวังนะ
มีเรือยางไหม
กูไม่มีสโมก
นี่ไม่ต้องข้ามตรงนี้แหละ
มีระยะอยู่บ้านนี้
ข้ามเรือ
มี
จะไม่ผิด
airborne มี airborne บ้านแรกฝั่งขวา
มันไม่จอดล็อกมันไป
มันออกแล้ว airborne อยู่บ้านไหน
บ้านมุมขวา ขวาสุดเลย
ตรงไหนวะ mark
ข้างล่างข้างล่างสอง ตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว
รถมันยังอยู่นะ
ไปแล้วคนละคัน
มาแล้วมาแล้ว
มันมีรถสองคันนะ
เจอยังเจอยัง แอร์บอลเจอยัง
รถมาฝั่งขวาผม ทันไหมนี่
มี airborne มี airborne
เออนี่
ไอ้นัทจำได้ไหม
กลางเลยกลางเลยกลางเลย
จำได้
กำลังหาที่กลางที่มันปลอดภัยก่อน
กลางเลยพี่วงไล่ดากแล้ว
แรงวงแรงเขาด้วย
เออวงแรงด้วยนะ เติมยาน้ำให้เยอะ
อ่ะ
ดีนะมีกระเป๋าวง
เออดีได้นับจำได้มีไอ้บอล
ๆไป
เลยไปมิวเซ่มา
รถมา
เตรียมปะทะ
ปล่อยไหลด้วย โอ้ไม่ไหลละไปละ
มันไม่ไหลหรอก มันไปแล้ว
ไปเตรียมตัวฮอใกล้มาแล้ว
ไกลด้วยนะ ไกลด้วยนะ
เอ้หรือมึงจะดูตรงไหนก็เว้นตามหลังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตามหลังเนี่ยถ้าได้โอเคแล้ว
นี่
ฮอกูก็นานนาน
เล่นตีขอบดีกว่า ขอเล่นตีขอบแล้วกัน
เดี๋ยวกูจะไปลงด้วยนะ
เออพอดีแหละ
ก็เจ๋งแน่ๆ
มึงไปดูก่อนแล้วกัน
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกูติดหลังคาเย็ดแม่ โอเกม
โอ้ยควายเอ้ย
มึงแล้วมึงไปอยู่ใต้หลังคาทำเหี้ยอะไร
ใครจะรู้ว่ามันจะติดไว้ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ได้ไหมหลุยมีคนไหม
ไม่มีรถเข้ามีรถเข้าพี่มาเดืองมีรถเข้า
ไม่ได้
ไม่ตรงนี้ได้ไหม
ไปไกลๆนะ
ตรงกู mark เนี่ยตรงกู mark เนี่ย
ไม่รู้ว่ากูจะไปอยู่ไหนละไม่มีมีคนหมดทุกหลังอ่ะ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ไม่มีก็เฮียแล้วมันสโมกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีมัน smoke อยู่ข้างหลัง
โอ้ยพี่ฝั่งขวาเต็มเลย
ช่างมัน ลงก่อนนะ
มึงเห็นรถไหมเนี่ย นั่น ตรงนี้เป็นรถถังนะ
โอ้สองตัวนัดเปิดเข้าไปเจอเลย โอ้โหกูนึกว่ามึงลงกับกู
โอ้ โอ้
ไอ้คือว่าตัวลงกับไอ้บ้างหัน
<laughs>
ไอ้สัตว์เออกูเปิดเข้าไปยิงมันน็อกแล้วตัวหนึ่งนึกว่าไอ้
ไอ้ควาย
ตี
นัดลงกูเมื่อกี้เทรดได้หมดเลยเมื่อกี้สองตัว
เออช้าเอาไม่วิ่งไปอ่ะไม่ขับรถไปอ่ะ
นี่จะ ดูคน
ไอ้เหี้ยเพื่อน
น้ำมันหมด
เออดิ
ผมคนสวยซ้ำสวยซ้อน
เอานั้นมึงแค่ไม่ลงกับกูเมื่อกี้
ฮะ
มึงแค่ไม่ลงกับกู
พี่ลุย พี่ลุยบอกว่ามันมีคนไง
โอ้โห มันมีคนข้างในกูยิงมันแล้วตัวหนึ่งไม่งั้นได้หมดเลยเมื่อกี้นะ เสียดาย
นั่นเห็นรถมอไซค์ไหมเนี่ยฝั่งขวา
โอ้ย
เราไม่มีที่อื่นให้ลงแล้ว <laughs> มีทุกหลังไงมันก็ต้องลง
ต้องเอามอไซค์เพราะว่าวงไกลเอามอไซค์เลย ไม่งั้นไม่ได้
ไหนไม่ใส่
ฝั่งขวาต้องวิ่งไปเอามอไซค์อ่ะ
ไหมคะมอไซค์มันแล้วมอไซค์จอดผิดปกติอ่ะ
ไม่จบปกติอยู่
ไม่ใช่หรอก
เหี้ยเชื่อหลุยดีปะวะหรือควรแบบวิ่งไปวงเลยวะ
เชื่อเชื่อ
ไม่กูไม่เชื่อใครแล้วเนี่ยกูจะลงกูลงนะ
รีบไปเลย
ไม่มีกำลังใจเล่นเลยพรุ่งนี้ก่อนถึงจะมีกำลังใจเล่น
ทำไมวะ
ความตาย
ทำไมวะ
ว่าเลย
เอาเมาส์เรามาไง
ไม่รอดแล้ว
โอ้ ขับรถมันขี่ควายจังหวะนี้
ไปเลยตรงไหนก็ตายอ่ะ
มาตรงไหนก็รอดเมคามันจะไปเชื่อมันเยอะ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย
มันอยู่นี่ก็ได้เมคาอยู่นี่อยู่นี่อยู่มาร์คสองเป็น
เรียบร้อย
<laughs> นกน้อยทำรังแต่พอตัวไม่มีที่อยู่
โอ้โหแม่งตอมกูโหดมากเลย ไอ้เหี้ย นอนในสัตว์พอ